ครับ สวัสดีครับพี่น้อง โหน่ง นัฐพงษ์คนญ้อบึงกาฬครับ พูดจาภาษาญ้อคือเก่าครับผม ครับคลิปเมื่อวานนี้ที่ผมเอาลงครับ ที่ผมถ่ายเพราะว่ามันใกล้ที่เกิดลูก เพราะว่ามื้อแลงนี้ที่มาจัดเตรียมให้มัน เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ครบกำหนดที่จะคลอดอยู่ครับเดี๋ยวมันคลอดก่อนครับพี่น้อง อยู่ที่ประมาณ 17 18 มื้อครับ แต่ว่ามันคลอดก่อนแล้วครับพี่น้อง นี่ก็ได้5 ตัวครับพี่น้องได้5 ตัว ครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นหนูนาแท้ครับที่ผมเลี้ยงจากแม่มันมาถึงลูกมัน แล้วก็มารุ่นลูกมันอีกรอบหนึ่งครับ เป็นรุ่นที่ ถ้าต่อจากนั้นนี่ก็เป็นรุ่นที่2ครับ รุ่นที่2ที่ผมเลี้ยง ครับ ว่าตัวแม่มันนี่ก็ผม เลี้ยงมันมาตั้งแต่เกิดแต่น้อยพุ่นเลยครับ เลี้ยงตั้งแต่แม่มันมาพุ่นเลยครับ ก็ได้ผลผลิตมาอีก5 ตัวครับผม ผมเบิ่งแล้วครับเมื่อวานนี้ผมก็นึกว่ามันยังคิดบ่เกิด ผมเบิ่งแล้วว่า เอ๊ะมันท้องมันเป็นแปลกๆ ผมนึกว่ามันยังที่บ่เกิดไวขนาดนี้นะครับ ผิดพลาดไปอีกแล้วผม ในเรื่องการแยกบ่อคลอดแต่ก็บ่ได้มีปัญหาอหย่างครับบ่ได้มีปัญหาอหย่าง ก็เป็นแม่ใหม่ครับ เป็นแม่ยังน้อยอยู่ แม่สาวอยู่ก็ ผลผลิตออกมาก็บ่ได้หลายตัวครับได้5 ตัว เรามาลุ้นมาเบิ่งกันครับว่ามันที่เหลือจักตัวเพราะว่ามันเป็นแม่ใหม่อยู่แล้วครับ มาเบิ่งกันได้5 ตัวครับผม อีก2แม่ อีกแม่หนึ่งนี่บ่แน่ใจว่ามันผสมพันธุ์หรือยังครับ เพราะว่าผมบ่เห็นนม มันออกครับ แต่2ตัวนี้ชัดเจนตั้งแต่แรกๆแล้วครับ ครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่น้อง คลิปสั้นๆแล้วขอสวัสดีและ ขอขอบคุณไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่ตามผมอยู่ครับ200กว่าท่านครับผมว่า ดีใจหลายนะครับ มาเบิ่งกันครับว่า มันเลี้ยงลูกแม่แรกนี้ ถ้าเบิ่งนิสัยมันเบิ่งว่ามัน ที่คือแม่มันบ่ครับ แม่มันนี่ ผมจับลูกตั้งแต่มือแรกครับ จับลูกมัน จับพวกนี้แหละ จับพวกนี้นะครับ ตั้งแต่มือแรกผมมันก็บ่กัดลูกบ่หยังครับ แต่ตัวนี้แม่ใหม่ ก็ยังระแวงระแวงอยู่ครับ ผมก็ที่บ่กวนมันหลายครับ ไหนก็ขอ ผมที่ขอปิดคลิป ส่ำนี้เลยครับพ่อแม่พี่น้องผมก็ที่บ่กวนมันหลายครับเนี่ยมัน เครียด แต่มันอาจจะกัดลูกมันได้ครับแต่มันที่เหยียบลูกมันตายครับเพราะมันเป็นแม่ใหม่อยู่ครับแม่ท้องแรกครับ ขอ ขอบคุณ ทุกท่านครับเพราะว่าที่ติดตามผมอยู่และแวะเข้ามาชมครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งครับ กระดิ่ง ที่ได้ติดตามคลิปใหม่ๆของผมในการเลี้ยงหนูนาแท้ครับว่าที่ได้ผล ประสิทธิผล หลายส่ำใดครับ โอ้ผมก็ลืมปิดเน็ต นะครับเดี๋ยวผมขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีและขอขอบคุณครับโหน่ง นัฐพงษ์คนญ้อบึงกาฬครับพูดจาภาษาญ้อคือเก่าครับผม สวัสดีครับ